นะไว้เจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อ๋อครับ เอาวางวางไหมวางไหม
ยากนะ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะเนี่ย
อ่าขวาได้
ดูมือให้หน่อยนะ
อ่าสวัสดีครับ มาลงพื้นที่ดูเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรกับทีมพิธานะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ในถนนเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็ ให้ว่าที่ผู้สมัครสสของเรานะครับเขตสามนครสวรรค์ที่ชุมแสงนะครับ ขับรถพาทีมพิธาลงพื้นที่นะครับ อ่าไปดูมาด นี่ไปดูมาด แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศแม่อุ้ยแม่น้ำยมนะครับ แม่น้ำยมที่เอ่อตอนนี้ก็ปิ่มปิ่มตลิ่งนะครับ เดี๋ยวเราคงได้ดูพื้นที่ที่น้ำท่วมกันด้วยแล้วก็ ตอนนี้เราดูว่าปริมาณน้ำนะครับอาจจะยังไม่ได้แย่หรือมากเหมือนปีก่อนนะครับแต่ว่าก็สถานการณ์การจัดการน้ำของรัฐบาลก็ยังน่าเป็นห่วง อ่า
ไม่มีใครอยู่หน้าถ่ายวิดีโอสักเรื่อง อ่านี่ค่ะวัยรุ่นนะโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอตอนรับ เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยถ่ายวิดีโอดักหน้าสักเรื่อง
อ่านี่นะครับ
เนี่ยโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ เอ็ม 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 เอ็ม
นี่มีน้องๆวัยรุ่นนะครับมาขี่มอไซค์ไปกับเราด้วย
ถ่ายรูปย้อนมาหน่อย ถ่ายรูปย้อนวิดีโอบ้าง
อ่า เอกครับฝากเชียร์ก้าวไกลด้วยครับ ฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วย ตอนนี้นะครับอยู่ที่ อำเภอชุมแสงนะครับจังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิดเลยนะครับของคุณนิรุต ว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ ลูกชาวนาชาวนามืออาชีพนะครับ ที่จะอาสาลงสมัคร วันนี้ก็จะพาหัวหน้าพรรคนะครับคุณพิธา อ่าเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังสนุกเลย
อ่าครับ ผมว่า ถ้าคุณนิรุตได้เป็นสสนะฮะน่าจะเอารถคันนี้เข้าสภานะครับไม่ได้ไปม็อบนะฮะไปทำงาน <laughs> ส่งพิธาเป็นนายกกันนะครับทุกคนการเกษตรของเราจะได้เปลี่ยนไปสักทีนะครับชาวนาลืมตาอ้าปากได้ ไม่ต้องรอการสงเคราะห์นะครับแต่เป็นเกษตรกรที่ขับเคลื่อนประเทศเพราะเป็นหัวใจของประเทศของเรานะครับ อ่า อ่าพี่โชคครับพี่โชคทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผมโชคดีสายพันลาภนะครับผู้สมัครสส วันที่สมัครสสเขตสามพิษณุโลกนะครับวันนี้มากับสสอ๋องนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคนะครับซึ่งมาลงพื้นที่นะครับในเขตสามนะครับของนครสวรรค์นะครับเรามา ด้วยกันนะครับดูพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับเรื่องเกษตร การเกษตรนะครับซึ่งพี่นิรุตนะครับก็จะเป็นว่าที่สมัครสสเขตสามก็ฝากพี่น้องนครสวรรค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่นิรุตด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่านะครับ ก็เมื่อเช้าเราไปพิจิตรมานะครับพิจิตรก็ไปดูปัญหาที่ดิน
อ่า ครับผม
ที่ต่อเนื่องมาจากวังทองเลยนะครับ ว่ามันอยู่ดีๆเนี่ยมีการประกาศให้มีพื้นที่ป่าเนี่ยแล้วก็ไปทับที่ทำกินของพี่น้องประชาชน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีเงื่อนงำของการออกพรบเหมืองแร่ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวเรื่องนี้พรรคเราตามติดแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวอย่าดูผมเลยไปดูพิธาดีกว่า ใน แล้วก็ที่อยู่ข้างๆพิธานะครับก็คือ คุณกิตตินิรันดร์นะครับนครสวรรค์ เขตหนึ่ง ขอโทษนะครับผมไม่มีไม้กันสั่นนะครับ โอ้โหภาพสั่นขนาดนี้ บอกกันเลยครับว่า นี่ฮะ
ฝีมือฝีมือ เขาต้องฝีมือไหมยืนเนี่ย
นี่เรามีขบวนน้องๆวัยรุ่นนะฮะขี่นำด้วย
นี่จะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับคะแนนของเราทั้งนั้นเลย
ไปดูทะเลแข่งแล้ว
อ่าแล้วก็มีทนายดุษฎีบัวเขียวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิจิตรเขตสอง นะครับเมื่อเช้าเราไปลงพื้นที่ที่พิจิตรเขตสองมานะครับ อ่า โอเคนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากกันว่าตอนนี้สสอ๋องนะครับ พา ติดตามนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับมาลงพื้นที่กัน แล้วผมมั่นใจว่าไม่มี ไม่มีนักการเมืองคนไหนเข้าใจเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องที่ดินเท่าพิธาแล้วนะครับ นี่แม่น้ำยมนะครับปิ่มๆเลยฮะ อ่า
โชคเดี๋ยวต้องถ่ายรูปจากข้างนอกเข้ามาด้วยนะข้างๆรถเบนซ์ลงไม่ทันเลยมึง
โอเค
นี่เลย ยังยังไลฟ์อยู่ปะ
อ่ะ
ครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชาวนาที่ฟัง Facebook Live ของหมออองครับผมว่าเราถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องส่งชาวนาเข้าเป็นสสอย่างพี่นิรุตนะครับสสชาวนา
ครับ
เพื่อที่จะให้ไปเปลี่ยนจากเกษตรกรให้กลายเป็นผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนลองคิดดูดูดีๆครับพี่น้องเกษตรกรลองคิดดูดีๆประเทศไทยมีชาวนาที่ส่งออกได้อยู่กี่คนครับ
อืม
มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการให้เขามีอำนาจในการต่อรองและให้มีชาวนามีเกษตรกรไทยๆเยอะๆที่จะสามารถส่งออกได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งลงไม่ต้องพึ่งปัวไม่ต้องพึ่งยี่ปัวไม่ต้องพึ่งโรงสีเพื่อที่ทำให้ออกได้นั่นคือวิธีในการที่จะปลดล็อกปลดล็อกเกษตรกรออกจากความยากจนครับถึงเวลาที่จะให้ชาวนาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องจะเห็นว่าพรรคไหนที่มีว่าที่ผู้สมัครขับรถอีแตนได้อย่างนี้ไปหามาแข่งดูครับเดี๋ยวผมจะลองดู
โอเค
ครับผมเดี๋ยวผมไปจัดผมไปจัดแข่งรถเลยมา <laughs> เลยครับผมครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
ครับ โอเคนี่รถพี่รถเองเลยนะครับ
อ่าอันนี้รถของน้า
มันมันต้องมีทะเบียนรถไหมครับเนี่ย
ผมไม่มีครับผม
<laughs> อ๋อมีข้างหน้านะครับ
เชิญเชิญเชิญ
พี่นิรุตอยู่ไหน
ครับ
ภาพสวยภาพสวยภาพสวย ผมไม่สวยเลยนี่
เยี่ยมหน้าเยี่ยมหน้าขยับนิดนึงครับ เอาเปิดเปิดเปิดแมสนะครับเปิดแมสเปิดแมสลูกหนึ่งเปิดแมสเดี๋ยวเพิ่งเข้านะครับอ่าหนึ่งสอง
นี่ ชาวนามันต้องเท่อย่างนี้ครับ
โอเค เยี่ยมเลย
โอเคนะครับฝากเก็บมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลงพื้นที่ต่อก่อนครับ